10-11 สิงหาคมนี้นะคะ รัฐบาลเตรียมที่จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับโควต้าการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งใหม่นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาหวยราคาแพง หรือแก้ปัญหาพวกยี่ปั๊วนี่แหละค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พวกผู้ค้ารายย่อย โดยเฉพาะจังหวัดเลยเนี่ยก็มีการต่อสู้เรื่องนี้มานานหลายปี รวมถึงนะคะมีการปักหลักชุมนุมกันถึง 3 วันด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าการจัดสรรที่ว่าเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องของการปักหลักชุมนุมได้หรือไม่นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในการถือครองสัดส่วนของโควต้า 33% เนี่ยเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรต่างๆที่เหมือนกับว่าเป็นต้นตอของทำให้ราคาลอตเตอรี่นั้นแพงนี่ยังไม่รวมโควต้าที่จัดสรรให้กับสลากดิจิตอลด้วยนะที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆงวด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเตรียมออกเลขท้าย3ตัวอีกนะครับเรื่องนี้เราติดตามลงสนามข่าวพร้อมกันครับ
และจัดสรรให้กับโควต้าที่มายืนยันตัวตนที่นี่
เรียกร้องโควต้าลอตเตอรี่เพราะว่าเรายังไม่มีโควต้าเราเป็นคนเดินขายจริงค่ะแต่ไม่ได้รับโควต้า
เราไม่ได้รับต้นทุนเท่ากับดิจิตอลเพราะดิจิตอลต้นทุนที่ 70.4 บาท ของเราไปซื้อ ผ่านทางยี่ปั๊ว หรือว่าซื้อพ่อค้าคนกลาง เราต้องซื้อที่ 92 บาท
เราต้องการสิ่งที่เราร้องขอไปนะครับ ผมก็เข้าใจรัฐบาลนะครับ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าที่จะ ยืนยันกระต่ายขาเดียวมันไม่ใช่ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องแก้ปัญหาร่วมกัน
จากรัฐบาล และจัดสรรให้กับโควต้าที่มายืนยันตัวตนที่นี่ กองสลากยินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องอยู่แล้วนะครับ ขอให้เข้าไป
ทันทีที่รัฐบาลตอบรับข้อเสนอของเครือข่ายผู้ค้าสลากรายย่อยของจังหวัดเลย คือการให้จัดสรรโควต้าผู้ค้าใหม่อีกครั้ง โดยจะประกาศชื่อในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ทำให้เหล่าผู้ค้าสลากต่างเก็บกระเป๋าสัมภาระกลับภูมิลำเนา หลังมารวมตัวกันนับพันชีวิต เพื่อเรียกร้องสิทธิ์การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาที่ถูกลงโดยไม่ต้องผ่านยี่ปั๊ว
เรียกร้องโควต้าลอตเตอรี่เพราะว่าเรายังไม่มีโควต้าเราเป็นคนเดินขายจริงค่ะเดินขายจริงแต่ไม่ได้รับโควต้ามา3 ปีแล้วค่ะเราขอมานี่3 ปีแล้วเราไปทำเนียบรัฐบาลเราไปกองสลากไปหลายๆที่ก็ไม่ได้รับคำตอบมาณวันนี้เราก็เลยว่าต้องได้มาขอเรียกร้องสิทธิ์ของเราที่เราค้าจริงค่ะที่เราขายจริง กระทบของพวกเราคือเราทำ ออนไลน์ไม่เป็นแล้วก็คนซื้อก็เขาก็ไม่มีกระเป๋าตังค์ แล้วก็เขาซื้อไม่ได้พวกชาวบ้านเขาอยากซื้อเขาซื้อไม่ได้เสร็จแล้วนี้ ที่พวกเราขายในราคาที่แพงก็คือเราซื้อแพงในราคาที่90 กว่าบาทขึ้นแต่ละครั้ง แต่ ทางรัฐบาลให้พวกเราน่ะขาย 80 บาท เราขายไม่ได้ เราจึงมาขอโควต้าลอตเตอรี่ค่ะ
วันนี้ทางพวกเราที่เข้ามา ชุมนุมกันในครั้งนี้ครับจริงๆเราไม่อยากสร้างความเดือดร้อน ให้กับทาง รัฐบาลเลยแต่จริงๆที่เรามาก็คือเราเดือดร้อนจริงๆ เพราะว่าเราประสบปัญหา การค้าลอตเตอรี่ของเราเนี่ยก็คือมันทำให้เราขายยากขึ้นนะครับ ขายยากขึ้นเพราะอะไรเพราะตอนนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้อยู่แล้ว ครับ มันก็คือหาเงินยากขึ้นนะครับเราก็ขายลำบากมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้สลากดิจิตอลมันก็ออกมาด้วย เราทำให้เราประสบปัญหามากขึ้นในการขายครับเราอยากให้ทางรัฐบาล สำนักงานกองสลากทุกท่านนะฮะช่วยหันมาดูพวกเราหน่อยครับว่าเราเดือดร้อนมากครับอยากให้ท่านช่วยประกาศรายชื่อของพวกเราที่พวกเรายื่นไว้ครับตั้งแต่ต้นปี ครับให้ท่านช่วยพวกเราหน่อยครับ เราก็ขอหวังว่าจะได้รับข่าวดีจากท่านเร็วๆนี้ครับผม ก็ทางท่านรับปากว่าจะช่วยพวกเราแต่พวกเราก็ต้องรอดูว่าท่านจะช่วยเรามากน้อยขนาดไหนครับถ้า มัน ไม่เป็นอย่างที่พวกเราตั้งใจพวกเราก็ต้องขออนุญาตกลับมาอีกรอบนึง และอาจจะไม่ได้มาเท่านี้อาจจะมามากขึ้นกว่านี้ครับผม
ปัญหาการรับสลากมาในราคาที่สูงกว่าปกติไม่ใช่ปัญหาแรกที่ผู้ค้าสลากรายย่อยต้องเจอแต่พวกเขายังมีปัญหาจากคู่แข่งทางการค้านั่นคือรัฐเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสลากดิจิทัลที่กินส่วนต่างการตลาดทำให้สลากขายยากมากขึ้น
อยากจะฝากความเห็นใจทางผู้ซื้อด้วยครับจริงๆเราไม่ได้คัดค้านที่80 บาทนะฮะเราไม่ได้คัดค้านเลย แต่ปัญหาของเราคือเราไม่ได้รับต้นทุนเท่ากับดิจิตอลเพราะดิจิตอลต้นทุนที่ 70.4 บาท ของเราไปซื้อ ผ่านทางยี่ปั๊ว หรือว่าซื้อพ่อค้าคนกลางเราต้องซื้อที่92 บาท แต่ถ้าเราได้ต้นทุนโควต้าที่ 70.4 เราก็สามารถขาย 80 บาทเท่ากับรัฐบาลได้ครับผมเราก็ต้องขอให้ท่านช่วยพิจารณาเรื่องโควต้าให้เราด้วยครับ
80 บาทนะเรื่อง pricing เนี่ย คือตลาดจะว่าไปได้คือว่าเวลาระบบพวกนี้มันมี record อยู่แล้ว
นักวิชาการวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่าการขายผ่านช่องทางออนไลน์ รัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาหวยแพง ให้สามารถขายได้ในราคา 80 บาท แม้จะกระทบกับผู้ค้ารายย่อยก็ตาม แต่รัฐบาลยังไม่ไปแตะในส่วนการจัดสรรโควต้าร้อยละ 33 อันเป็นสาเหตุที่ทำให้สลากนั้นราคาแพง เพราะถือเป็นการลดความเสี่ยงของการจำหน่ายสลากเนื่องจากว่ามีการซื้ออย่างแน่นอน แต่เชื่อว่าอีกไม่นานในส่วนนี้ต้องได้รับการแก้ไข นักวิชาการท่านนี้ยังมองว่าเวลานี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้ค้ารายย่อยที่ต้องเดินเร่ขายมาขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แทน เพราะรัฐสามารถตรวจสอบได้ง่ายและพิสูจน์ตัวตนของผู้ค้าได้
ก็เป็นการโยกทรัพยากรนะครับจากเดิมที่เดินขายก็เข้าสู่ระบบดิจิทัลยุคสมัยใหม่ ยุคว่าด้วยการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยนะ แต่อย่างน้อยสุดสิ่งหนึ่งที่มันดีอย่างหนึ่งคือมันพิสูจน์ตัวตนได้คือผมเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือว่าสำนักงานสลากคงมีการออกระเบียบกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนมือนะของสลากนะครับพอระบบอันนี้มันก็จะพิสูจน์ได้ว่า ใครต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายว่าไอ้สิ่งที่เป็นกรอบใหญ่ในเวลานี้สำนักงานสลากก็คงจะมาแก้ไขปัญหาฝั่งผู้ค้าสลากรายย่อยนะ เป็นหลัก นะครับยังไม่ได้ไปแตะไอ้โครงสร้างที่ 33% ของไอ้ 30% ของกลุ่ม ผู้ได้รับโควต้า นะณเวลานี้นะ
นอกเหนือจากการมีสลากดิจิทัลแล้ว อีกไม่นานเลขท้าย 3 ตัวในรูปแบบดิจิทัลก็จะเกิดขึ้น นั่นคือการทำให้หวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน อาจารย์รัฐพงศ์ระบุว่าจำนวนนักเล่นหวยใต้ดินมีมากถึง 30 ล้านคน ซึ่งใกล้เคียงกับจำนวนสลากกินแบ่งรัฐบาล รัฐบาลจึงพยายามที่จะให้สิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน โดยมีกฎหมายรองรับ
การที่มีการแก้ไขกฎหมายนะครับตามพรบปี 62 เนี่ยมันก็มีตรงนั้นมารองรับมัน ดังนั้นเงินที่เข้ามาเนี่ยมันก็ถูกคือไอ้ตามโครงสร้างของมันถ้าผมคิดว่า ไม่น่าจะผิดนะโครงสร้างของการจัดสรรรายได้เนี่ยระหว่างสลากกินแบ่งกับหวยใต้ดินไม่ต่างอาจจะไม่ต่างกัน คือ 60% เนี่ยมันก็คือเงินรางวัล นะ 23% เข้ารัฐอีก 17% เนี่ยคือค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ ถ้าหวย 2-3 ตัวรัฐบาลทำเองเนี่ยผมคิดว่าจะใช้โครงสร้างลักษณะแบบนี้ นะครับ ไม่ต่างกันดังนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่จะให้ตัวที่เป็น ที่ขึ้นทะเบียนนะฮะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะเขาก็จะได้ประมาณสัก 17% เพื่อไปบริหารจัดการหรือว่าต่ำกว่านั้นอะไรแล้วแต่เนี่ย ก็นี่คือสิ่งที่จะเป็นโครงสร้างในการจัดการสำหรับ สลากดิจิตอลแบบ 2-3 ตัวนะครับ
โฆษกคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลยังเปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวถึงความชัดเจนฉลากดิจิทัล 3 ตัวว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาหาข้อมูลหลายๆด้านก่อน ส่วนผลกระทบของผู้ค้ารายย่อยหลังมีสลากดิจิทัลเกิดขึ้นภาครัฐให้มองว่าเป็นข้อดีที่จะทำให้ผู้ค้ารายย่อยตัวจริงได้เข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์เพราะสามารถยืนยันตัวตนได้ชัดเจน และการประกาศรายชื่อผู้ค้าหลังจัดสรรโควต้าโฆษกทิพานันอธิบายเพิ่มเติมว่าเริ่มประกาศรายชื่อแล้วตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเริ่มจากประกาศก่อน 900,000 ราย ตัดเหลือ 300,000 ราย ก่อนสรุปเหลือเพียง 70,000 ราย
ว่ากลุ่มผู้ที่จะสมัครเข้ามาเป็นผู้จองซื้อรอบนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้ที่มี สิทธิ์จองซื้อเดิมในปี 2558 ที่จะสมัครเข้ามาได้แล้ว คนที่มี ความประสงค์สมมุติว่าเป็นผู้ค้าสลากเนี่ยที่ถือแผงอยู่แล้วเขาไม่มีสิทธิ์กับทางสำนักงานสลากเขาอยากมาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ รับสลากโดยตรงไม่ต้องไปผ่านมือ2มือ3มาก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ทางสำนักงานสลากเนี่ยก็จะคัดเลือกค่ะคนที่มีอาชีพด้านการขาย สลากเนี้ยเดิมอยู่แล้วนะคะเข้ามา การคัดเลือกเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการนะคะตรวจสอบค่ะซึ่งก็ทางสำนักงานสลากก็ได้วางระบบในการตรวจสอบได้อย่างรัดกุมนะคะณวันนี้ก็จะมีการประกาศรายชื่อประมาณ 300,000 กว่ารายชื่อเบื้องต้นนะคะจาก 900,000 เนี่ยเราก็คัดกรองมาแล้วเหลือ 300,000 นะคะสำหรับคนที่ไม่ผ่านการคัดกรองตรงนี้นะคะที่ไม่ได้อยู่ใน 300,000 กว่ารายชื่อที่ประกาศมาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะก็มีช่องทางค่ะในการที่จะอุทธรณ์นะคะ ยื่นเรื่องนะคะเข้ามาที่ทางสำนักงานสลากนะคะได้ภายใน 7 วัน
โฆษกคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลยังทิ้งท้ายอีกว่าภาครัฐดำเนินการแก้ไขปัญหาสลากแพงควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีในการขายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างรัดกุมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนโชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับกลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าทาง Facebook ชื่อเดียวกันเลยนะครับตัวจริงสนามข่าวช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ